สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ2กับ6ตัวรองก็คือ3กับ5นะคะ ที่จริงมันเป็น2กับ5 6กับ3เนาะแต่เราสลับคู่กันนะ ก็เป็น2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 6 0 6 2 6 4 6 6 6 8 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9มันมีเลขเบิ้ลนะคะ2 2 4 4เอ้ย2 2 6 6 3 3 5 5เนาะ3ตัวก็4 2 6 8 2 2 2 6 8 6 8 6 2 6 6เนาะเมื่อคืนเกือบเข้า3ตัวตรงๆผิดไปแต้มเดียวเราจับ มันมี910กับ810เราลืมเขียน810ลงไป ก็ยังดีที่ถูก2ตัวบนล่างเนาะวันนี้ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อจับคู่กันก็คือ2 5 5 2 2 6 6 2 2 3 3 2 3 6 6 3เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะเนาะ อย่างน้อยๆก็เข้าบนเข้าล่างนะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ6กับ8ตัวรองก็คือ5กับ9เมื่อคืนนี้ลาวเฉพาะกิจมาเข้าลาว VIP เด้อเอ้ยลาวสามัคคีเด้อเมื่อคืนนี้ ตัวเด่นก็คือ6กับ8นี่6ก็60 61 62 64 68มันจะมี65 69เด้อ81 82 84 8 6 8 8 8 9เราลืม86เด้อเอาหัวมันซื้อเอาเด้อ5ก็51 53 57 58 59 91 93 95 96 98 3ตัวก็1 8 6 6 8 5 1 6 9 9 6 8 6 8 1 5 8 2เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะถ้าจะจับคู่กันก็จับตรงนี้นี่6 9 9 6 6 8 8 6 6 5 5 6 8 5 5 8 8 9 9 8เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ วันนี้เราลงไว้4แนวทางเด้อลาวเฉพาะกิจลาวสามัคคี ลาว VIP แล้วก็สามัคคี VIP นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางเนาะเดี๋ยวจะตามไปด้วยลาว VIP ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์ให้นะก็ขอให้ถูก3ตัวตรงๆเด้อ คนไหนดูเฉยๆเอาไปล่างตัวเดียวพอจบ โหดซะหน่อยเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูสวัสดีค่ะ